ดูหญิงเล็ก เอาเอาหญิงเล็กห้วยขาแข้ง หญิงเล็กห้วยขาแข้งเอาละเอาละเอาละมังทีโทก็มังทีโทกุยวาจา จาบุจาบิเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเอาหญิงเล็กกินหูพี่ชายใหญ่แล้ว นึกว่าเห็ดหูหนูอ้าว วันนี้เป็นทีของหญิงเล็กบ้างแล้วเพราะว่าหลายวันแล้วที่ ชายใหญ่นั้นได้แกล้งหญิงเล็ก หญิงเล็กก็เลยถือโอกาส จักรจีซะเลย <laughs> เหยียบงวงเอา เอาเหยียบงวงชายใหญ่ <laughs> เออ ไม่ได้นะเธอจะมานอนที่ของฉันไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ชายใหญ่ลุกไปเดี๋ยวนี้นะนี่ที่นอนของฉัน เธอ ที่นอนของฉันนะเธอ ยางยางยางน้ำยาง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 น้ำ อ้าวเอางวงจกดาก <laughs> อ้าวข้างหลังนี่ลึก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 เลยน้ำผึ้งน้ำผึ้งเรียก นะ หญิงเล็กจะไม่ทน หญิงเล็กจะไม่ทน หญิงเล็กจะไม่ทนเอาเอาเอา เอาอีกแล้ว หมับหมับเขาให้ หมับเขาให้ หมับเขาให้ เอาเอาเอาล้วงปาก <laughs> หญิงเล็กเอางวงไปล้วงปากใหญ่ๆ โอ้ยเอาดูด้วยไปดึงปากเขาเฉยเลย ไม่นะ ชายใหญ่ <laughs> ใช่ เออ อ้าวหญิงเล็กไปล้วงปากชายใหญ่เขาจะนอนดูดิโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย เขาจะนอนนะเธอ ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงทำกับเขาได้ดูดิดูดิดูดิ ดูสิ หญิงเล็กบอกไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะทน แต่ยังไม่ลดละความพยายามโอ้แม่เจ้า ฉันต้องเอางวงล้วงปากเธอให้ได้ <laughs> หญิงเล็ก หญิงเล็กบอกไม่ได้แล้วจะปล่อยชายใหญ่อยู่แบบนี้ไม่ได้ ค่ะ เอาเลยขอบคุณครับเอาเลยขอบคุณครับ ตื่นเช้าไง ต่อไปนั่งที่เดิมแล้ว
มาดิ
มานั่งตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม
มา
พัดลม <laughs> พัดลมมันเสียงเข้าอัดโยนเสียงฟู่เลยไม่ไม่ไม่เอาก่อนเอาก่อนเลยนั่งก่อนเลย
มาเมื่อไหร่บอกนะ
อ่า ตรงนี้ถ่ายชัดถ่ายชัดแจ๋วเลยดีจริงแต่ว่าเสียงมันลมไง
อืม ลมมันฟื้นอ่ะ
เออ
โอ้หลับไปเช้าเลยเนี่ย